อันนี้จะเป็นข้าวหยองเมนไทจูนี่ จิ้มไม่ถูก ตื่นสาย วันนี้และเมื่อวานนี้ เราตื่น แต่งตัวแปดโมงเช้าเก้าโมงสิบกำลังจะได้ออกตอนนี้ ตอนนี้เราออกจากโรงแรมเพื่อจะไปหาของกิน เออ นี่ไง นี่คือ I am Donut เนี่ยเดี๋ยวจริงๆเป็นหนึ่งใน list I am Donut ร้านนี้นะ กับจริงๆแล้วก็อยู่ในไดมารูฝั่งนู้น จะมีร้านขนมปังฝรั่งเศสอีกร้านหนึ่ง ซึ่งยังไม่เปิดเขาเปิดกัน สิบเอ็ดโมง เราก็ เก็บตะ list ไว้ก่อน ดูซิว่าเราจะมากินได้ไหม เหมือนเป็นทริปตะเวนกินยังไงก็ไม่รู้อะนั่งดูของคนนั้นคนนี้ เพราะว่าในตัวเมืองจริงๆแล้วอะมันก็เป็นแต่ร้านแบบร้านนั่งกินนั่งดื่มอะ ที่เป็นหลัก ส่วนไอ้ตัวที่แบบท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวจริงๆมันก็ไม่ได้มีเยอะขนาดที่ว่า วิ่งไปวิ่งมาได้ เราก็เก็บเท่าที่ไม่เหนื่อยมาก แล้วก็อันที่ออกนอกเมืองอ่ะเราก็ไปที่วัดดาเซฟุมาแล้วหนึ่งกับวัดนันโซอิน ซึ่งใช้เวลาออกไปอ่ะ เดินทางประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมง ในการนั่งรถไป ก็เก็บสองอันนั้นมาละ แล้วก็ในเมืองก็มีเก็บที่ศาลเจ้านิดๆหน่อยๆ ก็โอเค ตอนนี้เราจะให้เวลาอยู่ในเมืองในการ city tour บ้าง เดินค่ะ สามคนใช่หรือเปล่า เดาว่าน่าจะใช่เพราะตรงนี้เขียนว่าอีกหนึ่ง minute ห้าสิบเมตร ร้านนี้แหละ
แนะนำร้าน Ganso Hakata Mentaiju ร้านอาหารไข่ปลาเมนไทโกะขึ้นชื่อแห่งฟุกุโอกะ ร้าน Ganso Hakata Mentaiju เป็นร้านไข่ปลาเมนไทโกะชื่อดังแห่งเมืองฟุกุโอกะ ประเทศญี่ปุ่น เปิดให้บริการมาตั้งแต่ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ โดยเมนูขึ้นชื่อของร้านคือ เมนไทโกะเซ็ต ข้าวหน้าไข่ปลาเมนไทโกะขนาดใหญ่หนึ่งจานวาง ไข่ปลาเมนไทโกะสดสดบนข้าวญี่ปุ่นร้อนร้อนราดด้วยซอสสูตรพิเศษของทางร้าน ไข่ปลาเมนไทโกะที่ใช้ในเมนูนี้คัดสรรมาอย่างดีจากเมืองฟุกุโอกะ ซึ่งเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องไข่ปลาเมนไทโกะ
อ่ามีเซตอะไรบ้างนะ
สามพันสาม
สามพันสามร้อยแปดสิบ
สองพันแปด
ต่างกันที่อะไรอ่ะ มีซุป มีซุป มีพุดดิ้ง แล้วเอาจัดเซตใหญ่ไปเลย recommend เซตใหญ่สุด เขายกมา เขาบอกว่าเป็นซึกิเมนซุปนี่ ยกมาก่อนอันดับแรกเลย ก็จะมีวิธีให้ นี่ อ่า มีแบบซอสลับ Special Topping Sauce Mentai Yuzu Pepper Special Spicy Sauce อ่า ตามวิธีการกินทานนี้ ส่วนตะกี้เราก็เลือกระดับความเผ็ดที่นี่ medium กับ hot ไปอย่างละหนึ่ง เดี๋ยวลอง test กันดูว่าไอ้ hot เลยเนี่ยจะเผ็ดไหม อ่า this one hot โอเค yeah <laughs> thank you อันนั้น medium เฮียจะจบ thank you
ミディアム。
โอเค
明太子ソース。
this one is mentaiju sauce โอเค
つけ麺スパイシーソース。
โอเค
シェア。
sharing โอเค thank you แป๊บนึงค่ะเขายกมาแล้ว สองที่ อันเนี้ยจะเป็นแบบ medium พริกซอสนี้จะเป็นซอส medium นี่ เปิดหน้า อันนี้ก็จะเป็นสเคเมนใส่เส้นราเมง อันนี้จะเป็นข้าวกล่องเมนไทจู นี่ ส่วนอันนี้จะเป็นซุปโทฟู แล้วก็เราสั่งสองเซตเนาะเขาก็เลยบอกว่าอันเนี้ย sharing เอา อันนี้มันเป็นพริกใส่
คือน้ำส้ม
ซุป เหรอ <laughs> ชิมแล้วเหรอ
กลิ่นมันเห็นอยู่แล้วมันคือพริกน้ำส้ม
sharing โอเค ลุยกันเลย อ่ะค่ะ
แม่ชิม
อ่ะได้
นี่คือความเผ็ดระดับสุดอันนี้คือความเผ็ดระดับสอง
โอ้ย เราชิมเดี๋ยว ชิมจะจะชิมธรรมดาก่อน ชิมที่แบบไม่มีความเผ็ด เขาให้เทราดหรอ ขอดูอีกที เขาบอกว่าอะไร You can enjoy this dish as it's try enhancing the flavor by adding a little by little อ่ะ a little by little นะ ชิม แต่อันนี้เราจะเป็นอัน flavor แบบ plain ก่อน ไม่จิ้มอะไรเลย ซูชิที่นี่ ข้าวแบบ ข้าวเขาทำส่วนมาก ไม่ได้เข้มเปรี้ยวหวาน มันเค็มแบบที่ที่บ้านเรา ออกแนวข้าวสวยอะ plain ๆมากกว่า ใส่แบบ นิดเดียวอะมีกลิ่นนิดหน่อย อืมไหนดูไข่เขาสิ ชิมไข่ก่อนอืม ไม่เหมือนเจ้าเมื่อวานเลย
อืม
ไม่เหมือนเลยเนาะ มีกลิ่นอ่ะ มันมีกลิ่นอยู่ข้างในเหมือนเขาหมักกับอะไรอีกสักอย่าง เนาะ กลิ่นแปลกไม่เหมือนกับเจ้าอื่น ที่เรากินมาสองวัน เราไปกินมาหลายเจ้า อืม อร่อยจริง ไหนลองชิม
ไข่ปลาเมนไทโกะจะมีรสชาติเผ็ดเล็กน้อย ผสมผสานกับรสชาติหวานๆของข้าวญี่ปุ่น และซอสสูตรพิเศษของทางร้านได้อย่างลงตัว เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาเยือนเมืองฟุกุโอกะ
ควรค่าแก่การมา คุ้ม คุ้มมาก
นอกจากเมนไทโกะเซตแล้วทางร้านยังมีเมนูไข่ปลาเมนไทโกะอื่นๆอีกมากมาย เช่น ราเมงไข่ปลาเมนไทโกะ อุด้งไข่ปลาเมนไทโกะ และไข่ปลาเมนไทโกะย่างเป็นต้น
ชิมตามวิธีที่เขาสอน ไปค่ะ
feel เหมือนสปาเกตตี feel เหมือน
feel เหมือนสปาเกตตี้น้ำซุปข้นๆ ไม่เชิงไม่เชิงสปาเกตตี้เหมือนซุปมะเขือ เหมือนซุปมะเขือมาก โอ้ย อร่อย สุดยอด สุดยอด เข้มข้น เข้มข้นและดี รายการต่อไป
Ganso Hakata Mentaiju ตั้งอยู่ในย่านคินเทระ คินเทสึ เมืองฟุกุโอกะ เปิดให้บริการทุกวัน ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์
อืม เติมซุป ที่เหลือทำเป็นข้าวต้ม เฮ้ย อย่าให้ไข่แตก ไข่แตกแล้วเสียดาย อือเอาทั้งคำเลย มีความรู้สึกว่า ไม่แบ่งข้าวต้มดีกว่า อันนี้ก็เหมือนกัน นี่เป็นวิธีกิน ที่ใส่น้ำซุปลงไปอีก เขาบอกจะได้อีกหนึ่งรสชาติ อืม ชิมเลย ซุปที่กินเหลือจากเส้นหมี่อ่ะ มันจะข้น ข้นคลัก และเค็มเค็มขึ้น โอ้ย แต่ยังไง ตั้งแต่มาที่นี่ ร้านนี้ number one ในใจ บอกเลยสุดยอดเป็นรสชาติที่ไม่ได้แบบมีขาย ร้านทั่วๆไปไม่ได้แบบเนี้ย โอเค แล้วไปกินกันต่อนะพุดดิ้ง โอเค
นี่หน้าตาน่ากินมากเลย กินแล้วจุ่มไปแล้วทีนึง ให้ดู ฉ่ำๆ
ขม ขม ขมคาราเมลข้างบน แล้วก็ ตัดกับข้างล่าง เป็นพุดดิ้งหวานๆอีกคำเพื่อความมั่นใจ คำแรกขมคำต่อไปหวานและละมุนขึ้น อร่อย นี่เมื่อกี้คือร้านที่เรามากินกันนะ นี่ออกจากร้านปุ๊บ พัง ดูคิวจ้า ที่เราไม่ได้ต่อเรามาถึงเข้าไปนั่งรอสองคิวเอง นี่ต่อไปเราก็จะเดินไปที่ ฟุกุโอกะ Red Brick Cultural Center โอ้ ไปทางนี้ก่อน เออแต่เราเจออันนี้ เออ ได้ เดี๋ยวเขาไปถ่ายตรงนู้นก่อนนะ เออ อันนี้เป็นการเที่ยวแนวใหม่ของเราเหมือนกันนะ เพราะว่าปกติแล้วอะ ทุกครั้งที่เคยไปเที่ยวเองอะจะไปตาม plan เว้ย แต่ว่าอันนี้คือ จะไปไหนก็ไปทำการบ้านมาส่วนหนึ่งนิดๆหน่อยๆที่เที่ยวที่กินนิดๆหน่อยๆไม่ได้เยอะแล้วก็ ลุยดะเอาหน้างานเลย <laughs> เป็นประสบการณ์แปลกประหลาดอีกแบบ ไม่เชิงแปลกประหลาดอะใหม่สำหรับเราไปแบบไม่ค่อยมีจุดมุ่งหมายสักเท่าไหร่ นี่คือคิวความพยายามของเรา ตอนนี้ เราอยู่โซน หลังจากที่เมื่อเช้าเดินวนๆไปวนมา เราก็จะไปอยู่ใต้ดินที่ มิตซูโกชิ ห้างโซลาเลีย ห้างปาโก้ แล้วก็ทะลุไดมารู ซึ่งคือเข้าไปแบบเหนื่อยแล้ว ฉันเหนื่อย ฉันเหนื่อย หลังจากกินข้าวมาอิ่มๆ ก็ง่วงไง ทีนี้ก็พอทะลุไดมารูมา ก็เลยคิดว่า I am Donut อยู่ด้านข้าง ต้องโดนสักที และนั้นคือคิวที่จะถือร่มต่อกันอยู่นั้น เป็นสองขยักอยู่ เราจะไปเป็นหนึ่งในนั้น แน่นอน เราก็ มา โดนให้ได้ อู้นี่น้องเขาเนี่ยตัดคิว น้องเสื้อดำ เขาจัดคิว Thank you ให้แก้ร้อน เอาแปะ <laughs> เขาเห็นบอกว่าร้อน
พอก็ไหม
<laughs> ไม่รู้อ่ะจะพอก็เรื่องของมันน่ะ น่ารักมากเลย เอาอีกอันนึงไหม ทำไมไม่แกะวะมันมีสติกเกอร์ มันมีสกอตเทปโอ้ย
ก็ลองดูอยู่ว่ามันเหนียวแบบมันก็แปะมันเหนียว
เหนียวสิ ก็มันลดลดอุณหภูมิเออ
ฟอเอีย
จะเอาสิ มันจะแปะไหนก็แปะเลย เขาให้อ่ะ ไปยืนรอแล้วเขาให้แปะ เออ น่ารักอ่ะ
เออเย็นดี
<laughs> เฮ้ย เขาให้แปะหน้าผากด้วย เขาให้แปะหน้าผากด้วย เอา เอา มีอีกอันนึงเขาให้มาสองอัน
แปะหน้าผากทำไรบ้า
มันเย็นไง มันเย็น ตอนนี้อุณหภูมิมันร้อนมาก เขาเข้าใจลูกค้าไง บอกว่าเดี๋ยวมึงมา เดี๋ยว เดี๋ยวแกมาแล้วแบบ แกยืนร้อนๆแล้วแกจะโมโห แกแปะเย็นๆไม่เอา
เอาจะแปะหน้าผากนะแปะให้
ไม่เอา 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 <laughs> เอาเหรอ
แปะ
จะแปะหน้าผากเขาเหรอ ไม่เอาแปะของมันสิ
ไม่เอามันดื้อ
ร้านโดนัท I am Donut เป็นร้านโดนัทชื่อดังจากเมืองฟุกุโอกะ ประเทศญี่ปุ่น ก่อตั้งโดยคุณทาคาชิ โอซากิ เจ้าของร้านขนมหวานชื่อดังอย่าง Butter Butter โดยร้าน I am Donut เน้นขายโดนัทแบบสดใหม่ทุกวัน โดยใช้วัตถุดิบคุณภาพดี และพิถีพิถันในการทำทุกขั้นตอน จุดเด่นของโดนัท I am Donut คือแป้งที่นุ่มฟูไม่อมน้ำมันไส้แน่นเต็มคำรสชาติหลากหลายทั้งแบบคลาสสิกอย่างช็อกโกแลต วานิลาสตรอเบอรี่ ไปจนถึงรสชาติแปลกใหม่อย่างแฮมชีส ชาเขียวญี่ปุ่นมะม่วงเป็นต้น
มาถึงโรงแรมแล้ว ตอนนี้เวลา บ่ายสองยี่สิบหลังจากที่เราออกไปตะเวนกินตอนเช้า แล้วเราก็ได้ I am Donut กลับมา จึง ไป สองพันหกร้อยหกสิบห้า เยน มีไส้กรอกข้างในเหมือนไส้กรอกเยอรมัน อร่อย เราจะชิมชิม ที่ซื้อมา ถ้าดามอีกหกชิ้น เห็นไหม รวมไส้อยู่ในนี้ เราจะกินยังไงให้หมด คิดว่าจะหมดไหม ไส้แรกที่อยากกินคือ เมนไทโกะ แน่นอนมาเมืองนี้ อะไรที่เป็นเมนไทโกะเราจะชิมทุกอย่าง เพราะเราชอบด้วยแล้วมันขึ้นชื่อของที่นี่ด้วย จิ้ม นี่ข้างในก็จะอีกไส้เมนไทโกะ
แนะนำเที่ยว Underground Shopping Mall เทนจินฟุกุโอกะ Underground Shopping Mall เทนจินฟุกุโอกะ หรือเทนจินชิคากาย เป็นแหล่งช้อปปิ้งใต้ดินที่ใหญ่ที่สุดในคิวชู ตั้งอยู่ใจกลางเมืองฟุกุโอกะ ประเทศญี่ปุ่น เปิดให้บริการตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน เทนจินชิคากายมีร้านค้ากว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ร้าน และร้านอาหารกว่า ห้าสิบ ร้าน ร้านค้าส่วนใหญ่เป็นร้านค้าและร้านอาหารของญี่ปุ่น นอกจากนี้ยังมีร้านค้าและร้านอาหารของต่างประเทศ เช่น เกาหลี จีน อังกฤษ ฝรั่งเศส เป็นต้น สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจในเทนจินชิคากาย แหล่งช้อปปิ้ง เทนจินชิคากาย มีร้านค้าหลากหลายประเภท ให้เลือกสรร ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ารองเท้าเครื่องสำอาง อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อาหาร และเครื่องดื่มเป็นต้น นักท่องเที่ยวสามารถหาซื้อของที่ระลึก และของฝากได้ตามความต้องการ ร้านอาหาร เทนจินชิคากาย มีร้านอาหารหลากหลายประเภทให้เลือกสรร นักท่องเที่ยวสามารถรับประทานอาหารนานาชาติได้ตามความต้องการ เช่น อาหารญี่ปุ่น อาหารจีน อาหารเกาหลี อาหารตะวันตก เป็นต้น สถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆ เทนจินชิคากาย เชื่อมต่อกับสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆ ที่น่าสนใจ เช่น ห้างสรรพสินค้า สวนสาธารณะ พิพิธภัณฑ์ เป็นต้น
นี่ซูชิยืนกินอะ Standing Sushi Bar วันนี้ฝากท้องที่ Ringger Hut อยู่ใต้โรงแรมที่เราพักคือ Coco Hotel โชว์โชว์บัตร โชว์บัตรที่พักได้ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ นี่ เดี๋ยวเราจะให้ดูเมนู จึ๊บ ราคาน่าคบหา อืม โอเค อันนั้นอร่อยไหมอะชิมอันนั้นก่อนเพราะอันนี้มันเป็นซุปเย็น ชิมซุป อันนั้นเป็นรสงาแบบร้อน อร่อยดี ข้นนัว ส่วนอันนี้ชามนี้เป็นตัวโปรโมชั่นของ นี่ ปลาซุปมะเขือ เป็นแบบหมี่เย็น เราจะชิม อืมสลัด
คนผสมไม่ปรุง
ทุกคนเหรอ
อืม
อยากลองชิมแต่ละอย่างดูก่อน
อ่ะ กินก่อนเดี๋ยว
หมู
เดี๋ยวกินแล้วคลุกเสร็จ
อ๋อแล้วนี่มะเขือ ชิม ชิมแต่ละอย่างก่อนอืมอ่ะคลุก มีไอ้นี่ด้วยอ่ะเหมือนจะเป็นมันเลยชิมดิ ฟักทอง เหมือนเป็นเวจเทเรียนป่ะวะไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่ามันมีหมูอยู่ อืม คลุก คลุกให้เข้ากันแล้วใส่ ไหนคลุกคลุกแล้วยังไม่ใส่น้ำมันไงชิม อืม เป็นแบบรสชาตินมนมอ่ะรสชาติมันมันอ่ะ ใส่ดีกว่า เป็นบะหมี่เย็น ดี มะเขือก็ดี อร่อย แต่จะออกเป็นรสชาติแบบเพลนๆไม่ได้แบบรสชาติจัดจ้าน ออกสไตล์แบบ creamy creamy อ่ะ เสิร์ฟแบบเย็น อร่อย